อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับ ผม แวะมาที่ปัตตานีนะก็เหมือนเดิมนะพอดีผมมาเยี่ยมยายก็ แวะมาละหมาดที่มัสยิด เขาเรียกมัสยิดปากีนะอยู่ใกล้ๆกับ ไอ้ตรงแม่น้ำ แม่น้ำปัตตานีก็ตรงนี้นะอยู่ในเมืองอะนะครับ ก็ละหมาดเสร็จก็นั่ง ชมบรรยากาศดูครับผมรู้สึกว่า ชอบบรรยากาศที่นี่นะมันมันมันยังไงไม่รู้มัน มันเงียบสงบดีนะเมืองปัตตานีนี่ผม ค่อนข้างจะชอบ ค่อนข้างจะชอบนะ ค่อนข้างจะชอบนะเมืองปัตตานีนะผม รู้สึกว่ามีความสงบ อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวที่เมืองปัตตานีบ้างครับเพราะว่ามี มีสถานที่ น่าท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะ คนที่ชอบ แวะมาเที่ยวแวะผ่านก็มาเที่ยวได้นะครับมามาจับจ่ายมาท่องเที่ยว คิดว่าที่นี่ยังยังเป็นเมืองที่ น่าท่องเที่ยวอยู่นะปลอดภัยอยากให้มาจับจ่ายมา มามา มาเที่ยวเมืองที่นี่นะที่นี่แหล่งแหล่งคาเฟ่เขาเยอะนะ มีร้านอาหารมีพวกคาเฟ่อะไรเยอะเป็นอาหารอาหารที่เขาทำแบบ ร้านแบบนั่งไปรุ่นชอบนั่งกันนะนะ อาหารก็มีร้านอาหารเยอะนะที่นี่นะ เสื้อผ้าอะไรก็เยอะ ดูด้านหลังนะด้านนี้ก็เป็น ด้านนี้ก็เป็นเป็นเป็นส่วนราชการของ ของปัตตานีนะครับแล้วก็นั่นที่เป็นขาวๆนั่นก็คือเป็น เป็นศาลหลักเมืองนะ ที่จริงปัตตานีนี่ก็ ผมว่าเดิมๆก็เป็น เป็นเมืองของมุสลิมเรานะ คล้ายๆว่าเป็นรัฐ เป็นรัฐเป็นรัฐรัฐหนึ่งของของเมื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 องแขกเรานะพวกพวกมุสลิมเรา อาจจะอาจจะเรียกว่าเป็นเมืองที่ไม่ได้ขึ้นกับสยามก็ได้นะแล้วก็ แล้วก็ คล้ายๆว่ามันก็ว่าโดนมันก็ว่าโดน คล้ายๆนะครับเป็นการขยายอำนาจนะของของของกรุงของอาจจะเป็นอาจตั้งแต่อาจจะตั้งแต่สมัย สมัยกรุงศรีกรุงอะไรประมาณนั้นเข้ามาตั้งแต่แล้วก็รัตนโกสินทร์ก็ ก็เข้ามา เข้ามามีบทบาทแล้วก็มามาได้เมืองเมืองเมืองปัตตานีนราธิวาสยาวไปจนถึงนู่นฝั่งของอังกฤษไปถึงมาเลเซีย ก็เพิ่งมาเสียเมืองเราในในยุคในยุคหลังๆยุคที่ฝรั่ง พวกตะวันตกเขาล่าอาณานิคมนะทำให้ทำให้เกิดก็แค่ว่า ประเทศไทยเมืองไทยเมืองสยามเราก็ต้องยอมก็เรียกว่าเฉือน เฉือนแผ่นดินเพื่อรักษารักษาพื้นที่ส่วนใหญ่ไว้ เรียกว่า ครับ ก็สงบนะ แต่ผมฟังประวัติดูก็ ก็ท่าน คือเขาว่ามันเป็น เป็นรัฐที่ไม่ไม่ได้ เป็นรัฐของอิสลามนะแล้วก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ ไม่ได้มีความต้องการที่จะมาขึ้นกับสยามนะแต่ว่า ก็ ก็เสีย เสีย ก็เรียกว่าเสีย เสียอำนาจไปก็ต้องก็ต้องยอมไปขึ้นกับรัฐ รัฐของเมืองสยามเมืองไทยเรานะ แต่ทุกวันนี้ก็ผมว่า มันก็ยังมีปัญหาที่มัน ทับซ้อนกันอยู่นะในเรื่องของ การเป็นเป็นรัฐะเป็นอะไรเงี้ยที่ว่าเขาก็ ก็เรียกว่าเมือง เขาเรียกว่า คนมุสลิมเราก็บางทีมันก็ ยังมีบางกลุ่มบางบางจำพวกที่โจร มีความต้องการที่จะ คล้ายๆว่า ต้องการที่จะ แต่ก็ว่าไม่อยากขึ้นกับรัฐไทยด้วยนะอาจจะมีบางเป็นบางส่วนแล้วก็อีกส่วนนึงก็คือ การการที่เจ้าหน้าที่รัฐก็ไม่ไม่ไม่เข้าใจในในขนบธรรมเนียมของอิสลามเรานะของทำให้ ทำให้การปกครองระหว่าง ระหว่าง เอ่อรัฐบาลที่เป็นรัฐบาลของ ของเมืองไทยที่เป็นเมืองพุทธเนี่ยกับปกครองมุสลิมมันก็ค่อนข้างจะมีอะไรที่ ก็เรียกว่าขัดแย้งกันบ้างบางประการนะ แต่ถ้าถามว่า คนโดยโดยโดยทั่วไปโดยส่วนใหญ่ผมว่าเขาก็ยัง เขาก็ยังอยากจะ อยู่ในอยู่ใน ภายใต้การปกครองของเมืองไทยนะผมว่านะผมว่านะ เพียงแต่ว่ารัฐน่าจะ มีการก็เรียกว่าเอื้ออำนวยใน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 การปกครองตนเองหรือว่าในการร่างกฎหมายเพื่อจะ เพื่อจะมามามาดูแล มาให้ให้คนให้มุสลิมเรามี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 ความเป็นก็เรียกว่าได้ใช้กฎหมายของอิสลามที่ที่มัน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 ชัดเจนกว่านี้หน่อย เพราะว่าผมดูแล้ว ผมว่าการสร้างเมืองของ ของเมืองไทยหรือเมืองสยามเรานี่ก็ผมว่าหลักๆก็คือใช้ ใช้พวกก็มีทั้งคนจีนแล้วก็คนมุสลิมเรานะที่เข้ามามีส่วนร่วมในการ ในการก็เรียกว่าในการกู้เมืองสร้างเมืองขึ้นมานะมันมันก็ไม่ได้สร้างโดยโดย โดยโดยคนโดยขุนนางเขาที่เป็นคนไทยอย่างเดียวนะก็มีทั้งผมว่ามีทั้ง มีทั้งจีนที่เป็นพวกนายทุนแล้วก็เป็นพวกที่ว่าเขามีความรู้เรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์นะในการสร้างปืนสร้างอะไรนะ แล้วก็พวกแขกด้วยนะแขกก็มีความรู้เรื่องการสร้างปืนต่างอะไรนะ จะทำให้ เมืองมันได้สร้างขึ้นมาได้เพราะว่า คนสมัยก่อนเนี่ยมันมันจะมีอำนาจได้มันก็ต้องมีอาวุธอาวุธที่จะมามาต่อสู้กับศัตรูก็คือปืนใหญ่นะ ที่นี่ก็มีปืนใหญ่ครับที่เขาหล่อขึ้นมาแล้วก็ เป็นเมืองเป็นเมืองที่ว่าเมืองปัตตานีนี่ก็เป็นเมืองที่เขามีปืนเป็นของเป็นเป็นเมืองที่เขามีปืนใหญ่เป็นของตัวเองนะเขาหล่อปืนมาใช้เอง แต่ว่า พอเสียพอพอรัฐ พอรัฐ สยามมาตีแล้วก็พอพอเสียเป็นเมืองให้ให้ให้กับสยามแล้วก็เขาก็มีการขนปืนจาก จากจากนี่นะไปไปขึ้นต้านไปขึ้นจากใต้นี่นะครับขึ้นไปไปไว้ที่กรุงเทพ ประวัติก็มีนะ ที่ว่าเขาขนปืนไปจาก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 เมืองปัตตานีเนี่ยครับขึ้นไปไว้ที่กรุงเทพนะ สงบครับแล้วก็ก็อีก ประมาณวันรู้สึกว่ามีประกาศผมจำไม่ได้ประมาณวันที่สี่หรือเปล่ามีงานก็ จะแห่พระแห่อุ้มพระนี่ก็แบกเกี้ยวแบกอะไรกันนะของคนไทยเชื้อสายจีนกันนะ ผมจะมีคนเยอะนะมามาเที่ยวชมกันก็จะมีการแห่พระแล้วข้ามแม่น้ำมันเนี่ยครับฝั่งนู้นนะไม่ใช่ไม่ใช่สะพานนี้อีกสะพานด้านนู้นใกล้ๆกันนะครับนะ เป็นการแห่พระแล้วก็ลุยน้ำข้ามข้ามฝั่งกันข้ามแม่น้ำปัตตานีครับ ความยาวก็ผมว่าใช้ได้อยู่นะคลองนี้ผมว่าน่าจะ ดูกับตาแล้วผมว่าเจ็ดแปดสิบเมตรน่าจะได้เหมือนกัน ก็แค่แค่เกี้ยวแล้วก็ว่ายข้ามมา เมื่อเด็กๆผมก็เคยมาดูแต่ว่าหลังๆมันมันมันไม่ค่อยมาแล้วมันมันโตแล้วมันไม่ค่อยอยากจะมา เมื่อเด็กๆก็มาบ่อยครับก็จะแห่พระแล้วก็ข้ามข้ามแม่น้ำฝั่งนี้ข้ามไป แห่พระเพื่อนๆเคยเห็นหรือเปล่าที่เขาแห่พระมันจะเป็นเกี้ยวนะเป็นเกี้ยวแล้วก็มีพระเป็นเป็นพระที่ก็นั่นครับ ก็เป็นความเชื่อของเขานะแต่ว่า อิสลามเราไม่ได้เชื่อเรื่องนี้นะ อิสลามไม่ได้เชื่อเรื่องเรื่องเรื่องพวกนี้แต่ว่าแต่ว่าเราก็อย่าไปอย่าไปพูดเรื่องอย่างนี้กันนะเรื่องความเชื่อของก็เป็นของเขานะ ความเชื่อของเราก็เป็นของเรา ก็มาได้นะครับรู้สึกว่าจะประมาณวันที่ อะไรนะสี่สี่มีนาหรือเปล่าไม่นะไม่แน่ใจนะ ก็สี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ดูค่อยๆลงให้แล้วกันนะใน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 ท้ายเฟซ เดี๋ยวผมก็ลงวันที่ให้แล้วกันนะครับเดี๋ยวรายละเอียดดูเดี๋ยวผมจะผมจะพิมพ์ให้อีกทีแล้วกัน ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณบ่ายโมงกว่าแล้วนะพอดีผมละหมาดเสร็จแล้ว ก็ยังรู้สึกว่า ยังนั่งชิวอยู่นะยัง ยังยังไม่อยากไปไหนยังนั่งนั่งรับลมริมคลองมันก็สบายดีนะ ผมว่าแล้วคนทำไมมันชอบอยู่ริมคลองเพราะคลองมันแต่มันมีมันมีช่วงที่ลมมันพัดผ่านได้เยอะอากาศมันไหลเวียนดี นะ โอเคนะครับสวัสดีครับ